วัคซีนโควิด-19 ถือเป็นสิ่งที่คนไทยหลายคนต่างรอคอย ในสถานการณ์การระบาดในระลอก 2 นี้ เพราะครั้งนี้ดูเหมือนรุนแรงอย่างมาก เพราะในตอนนี้มียอดผู้ติดเชื้อสะสมรวมในประเทศ ณ วันที่ 8 มกราคมกว่า 9,800 รายแล้ว ล่าสุดอดีตนักแสดงไทยชื่อดัง ดอน ธีระธาดา ที่ตอนนี้ได้อาศัยอยู่ที่แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา ก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองผ่านทาง IG พร้อมเผยเอกสารว่าตนได้รับการฉีดวัคซีนโควิด-19 เรียบร้อยแล้ว
พร้อมแคปชั่นที่เขียนทำนองว่าตนได้รับวัคซีนโดสแรกแล้ว และเหลืออีก1โดส ซึ่งก็มีแฟนๆเข้าไปคอมเมนต์ถามเจ้าตัวนะคะว่าผลข้างเคียงเนี่ยเป็นอย่างไรมีหรือเปล่าสำหรับคุณดอนเองเนี่ยปัจจุบันเจ้าตัวใช้ชีวิตอยู่ที่รัฐแคลิฟอร์เนียกับภรรยาที่เป็นทันตแพทย์ชาวเวียดนามค่ะ มีชื่อว่ามิมี่ลานี่โดยทั้งสองเนี่ยได้เข้าพิธีสมรสกันเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม 2557 แล้วก็ได้ทำงานในวงการฮอลลีวูดค่ะ โดยใช้ชื่อว่าดอน ไทย ธีระธาดาด้วยการรับหน้าที่เป็นสตันท์และก็อยู่เบื้องหลังการแสดงในฉากแอคชั่นหนังดังมากมาย โดยมีผลงานหนังเรื่องล่าสุดคือมู่หลานค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง True Insight HD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage True Insight HD นะคะ และช่องทางอื่นๆ อีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ